ฟุตกันอีกแล้วนะ โอเค วันนี้เราเปลี่ยนรหัส ซึ่งเราหารหัสเจ็ดหมัดไม่เจอเราก็เลยเอารหัสโมจิตื่น โอเค ที่จริงยังมีอีกรหัสหนึ่งนะ แต่ยังไม่เอา โอเค เปิดออร่า โอ้โหถ้าเราเปิดทุกคนก็น่าจะรู้นะ ถ้าเราเปิดออร่ามันจะเป็นสีตามออร่าหนามอะ โอเค โอ้โห ปีนกำแพงได้ด้วย แถมดูบนน้ำได้ PVP ดีนะ แต่เราคอมโบไม่เป็น เจอศัตรูเจอเหยื่อและเจอเหยื่อและพาตื่นพาตื่นเหรอพาตื่นเจอโมจิตื่นบ้างไหมอยากเจอโมจิตื่นเปล่าเราอะ เราอยากเจอโมจิตื่นเปล่า เอาไปกิน ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน มันไม่โดนใครสักคนน่ะ โอ้ย เรา PVP ไม่เก่ง ใช่เรา PVP ไม่เก่ง ซึ่ง รหัสนี้มีเงิน 41 ล้าน โอ้ my god ก็เลยเราไปสุ่มผลกัน เพราะว่าผลในตัวเรามีแต่ผลกากระหลาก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 มากเลย มาดูซิผลอะไร ว้าวแมมมอธ What เฮ้ย ดวงดีจัด เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เตรียมนะ ถ้าเราเตรียมผลแมมมอธก็คงขาหายไปแล้วอะ เฮ้ยผมแมมมอธผลแดงผลแรกที่สุ่มได้ เฮ้ย ครั้งแรกเลยนะนี่มันครั้งแรกด้วยซ้ำที่สุ่มได้ผลแมมมอธในรหัสนี้เพิ่งสุ่มเลย OMG OMG แมมมอธฟุต เราต้องเอาแบบขึ้นมาดู ไม่ต้องเอาแบบขึ้นมาดูก็ได้ดูชื่อ M A M M O T H M A M M O T H M O เดี๋ยวนะ M O M M M O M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  มอส แล้วก็ฟุต O M G Oh my god เทรดแมมมอส โอเค เราต้อง เทรด โอเค เดี๋ยวลืม โอเค ดูก่อนว่า โอเค M O M M O H T O H T Trade แมมมอส โอเค มันไม่เทรด สรุปจะเทรดไหมแมมมอสเนี่ย เทรดใช่ไหม เราสุ่มด้วยแมมมอส โอ้ my god Shadow คุ้มไหม มันคุ้มไหมอะเราไม่รู้ว่ามันคุ้มไหม เราไม่รู้เรื่องผลอ่ะ ไม่รู้จริงๆอ่ะมันคุ้มไหม แต่ก็ เอาไปเถอะ ราคาแตกต่างกัน โอเค ผลแดงผลที่สอง <laughs> โอ้ ฮะ You can speak Thailand Thailand โอเค ยังไงมันก็เป็นคนอังกฤษถามไปก่อนเผื่อเป็นพูดไทยได้ โอเค ไม่ โอเค ที่นี่มีแต่ โอ้ ผลดีมาก โอ้โห skill ที่หนึ่งคือแบบนี้ เอ้ย หน้าจอเราเอียงด้วยแฮะ ชึบ ดันตัวเองไปข้างหลัง แล้วก็ผลักศัตรูไปข้างหน้า แล้วก็ระเบิด ส่วนอันนี้มันได้สองท่า คือท่าที่อยู่บนพื้น อันนี้ท่าที่อยู่บนพื้นจะเหมือนหนาม โอเค ส่วนที่อยู่บนฟ้า รอแป๊บ โอเค ส่วนโมจิตื่น โมจิตื่น ปิ้ว ปิ้ว กดค้าง แล้วก็ skill สุดท้าย ปิ้ว ตาย โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นบนฟ้า บนฟ้าจะเป็นแบบนี้ เราต้องเล็งให้ดีนะศัตรูอะ ชืบ ชืบมันจะเป็นการจับแล้วก็ มองไม่ทัน เอา ใครที่มีผล โมจิตื่นก็ คอมเมนต์เอา มานะคอมเมนต์บอกคนอื่นด้วยนะ โอเค skill นี้จะเป็น เหมือนโมจิธรรมดาเลย นี่ แต่จะเป็นแบบนี้ ชื้อเวียงตูม แล้วก็อันนี้จะเป็นการ ต่อยแบบรัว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  ต้องกดค้างด้วย ส่วนอันนี้จะเป็นการกลิ้งและก็ทำ damage ด้วย แต่มันจะเลี้ยว ทำ damage ยากหน่อย แล้วก็อันนี้เหมาะสำหรับการเดินทางมากกว่า แล้วก็เลี้ยวง่ายเลี้ยวง่ายกว่าโมจิไม่ตื่น แล้วก็ปีนได้ มันปีนยากหน่อย โอเคได้ละ แถมวิ่งบนน้ำได้ด้วยเป็นไง มันเป็นผลที่ที่แบบ god ที่สุดในเกมแล้วอ่ะ คิซึเนะมันมีแค่5 skill 1 2 3 4 5อันนี้ก็มีแค่5 skill แต่ combo ดีกว่า แต่เราไม่เก่ง combo ส่วนใหญ่เราจะเก็บค่าหัวกับบอส รหัสหลักเราเก็บค่าหัวกับบอสเท่านั้น เราไม่เก็บค่าหัวกับคนอื่นหรอก เดี๋ยวตายเดี๋ยวเสียค่าหัว แล้วก็เจอบ่อยด้วยโปรปาโลอ่ะ รู้จักเป่าปาโลอ่ะ เหวี่ยงทุ่มตูม จืบ อยู่ไหนจืบ ตูม จืบหนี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  จืบ โดนลาก การรู้สึกโดนลากเป็นยังไง โอ้ย เจ้าอย่างนี้ใช่ไหมตายซะ จะทำอะไรจะทำอะไรจะทำอะไรทำอะไรเอื้อกระเด็น ปิวกระเด็นไปซะ ชืบ ต่อยหมัดธรรมดา ชืบ ชืบ ปล่อยปล่อยปล่อยหมัดอ้า ตีมันทนไม่ไหวละ เอาไป อยู่ไหนอยู่นู่น โดนไหมก่อน โดนมั้ง อยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่นั่น โอเคมัน ได้แค่เดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวมันได้แค่ นิดเดียวนิดเดียว บอสตัวนี้ข้างง่ายมาก โอ้ม เดี๋ยวจะได้โดนต่อยโดนต่อย โดนหมัด โดนหมัดคู่ หี เจ้าใช่ไหม เออตาย ตายไปซะ โอเค มา ดูซิว่า ใช่ครับไม่มีกระจก มันไม่มีกระจกอ่ะ อ้าวใช่มีกระจกในยืนอันซึ่งทำบทอันอื่นตื่นไม่ได้เลย มันก็ต้องเหมาะกับอันนี้อยู่แล้วสิ เหมาะมันต้องเหมาะมันต้องเข้ามันต้องเข้า ตีมันต้องเข้า มาเลย มาไม่ได้ฟาร์ม ยังไงก็พุ่งได้ โอเค แล้วเปลี่ยนกลับไปใช้ดาบคู่เหอะ What อ๋อ โอเค กิ้งกิ้งกิ้ง เราไปดูกันว่าแล้วก็ผลตื่นทุก skill นั่นแหละ เช็คเช็ค โอ้ย ปีนยาก ยาฮูมันง่ายมากที่จะควบคุมแล้วก็เลี้ยวง่ายด้วย คือบายบายเข้าคาเฟ่ก่อนละ What เปลี่ยนเผ่าดีกว่าเผ่านี้มันไม่เอาอ่ะ มันไม่เอามันไม่เอาเราไม่ชอบต้องการเผ่าไม่เอา angel ไม่เอา angel ได้บ่ ขอ rabbit ได้บ่ นั่นแหละขอบคุณ โอเคกลับมาแล้ว โอ้ยไปนั่ง โย่ บอกเลยมารหัสเนี้ยโคตรโหด โคตรตึง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนั้นแหละบ๊ายบาย